สวัสดีค่ะ วีณา ปวีณาซิงค์ค่ะ วีณาเป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียค่ะ วีณาเกิดในจังหวัดเชียงใหม่ ไปเรียนที่จังหวัดยะลา แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กรุงเทพค่ะ วีณาเติบโตและเรียนรู้ความหลากหลายและความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นศาสนา วัฒนธรรม หรือความเชื่อ เรียกได้ว่าแทบจะแตกต่างกันไปหมดเลยค่ะ แต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือ ทุกที่คือประเทศไทย หลายคนบอกว่าเกิดที่ไหน เป็นคนที่นั่น วีณาเกิดในประเทศไทย วีณาก็คือคนไทยค่ะ ตอนเด็กเหรอคะ วีณาเคยอ้วน แล้วก็เคยโดนล้อ ว่าตัวใหญ่ ยักษ์บ้างล่ะ ปากห้อยบ้างล่ะ เพียงเพราะว่าเราต่างกัน วีณาเลือกที่จะทิ้งความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นค่ะ และทำความเข้าใจกับมัน และเลือกที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ วีณาไม่ปฏิเสธนะคะ ว่าหลายครั้งความต่างทำให้เกิดการแบ่งกลุ่ม แล้วก็ถูกเลือกปฏิบัติ แต่วีณาพบว่าทุกการแสดงความคิดเห็นก็คือการแบ่งปันเครื่องมือ ให้เราทุกคนร่วมกันหาวิธีใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วีณาเชื่อว่าการเรียนรู้ ยอมรับ และทำความเข้าใจในความต่าง ก็คือกุญแจที่สำคัญที่ทำให้เราทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข เคารพกันในฐานะคนที่เท่าเทียม วีณาจะอุทิศตัวเป็น inspiration และเป็นอีกหนึ่งเสียงแห่งความภูมิใจ ภูมิใจในความแตกต่าง